องคนก่อนเลยนะครับผมเพลงที่สาเหตุที่เลือกเพลงวันนี้เลือกมากระชั้นหน่อยเนาะว่าตัดสินใจอยากจะร้องเพลงนี้ให้กับแฟนคลับคือไม่มีเธอวันนั้นไม่มีฉันวันนี้เนี่ยจุดเริ่มต้นของเพลงนี้มันยังไงทำไมเราถึงตัดสินใจเลือกคำว่าไม่มีแฟนคลับในวันไม่มีเราในวันนี้ครับเป็นใครก่อนดีฮะ
ครับผม คือก่อนก่อนจะจบกันไปก่อนจะจากมีนกันไปเนี่ยเราก็อยากจะหาเพลงที่แบบเราจะรู้สึกไปกับเขาอะไรเงี้ยผมที่แบบว่าเราต้องขอบคุณจริงที่แบบไม่มีทุกคนก็คือไม่มีพวกเราจริงๆเพราะว่าเราทำงานตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องมีแบบลมใต้ปีกคอยแบบส่งขึ้นไปอย่างเงี้ยผมซึ่งแบบมันทำให้แบบเราอยู่สูงขึ้นอะไรครับผมแล้วเขาเขาก็เหมือนคอยประคับประคองเราตลอดไม่ว่าจะยังไงก็คือพวกคุณก็คือเป็นลมใต้ปีกตรงนั้นนะครับผมที่อยู่คอย support พวกเราเสมอมาครับผมใช่ครับผม
ก็สำหรับฟลุ้คนะครับก็คือจริงๆเพลงนี้มันเป็นเพลงความหมายดีมากๆเลยนะครับก็จริงๆก็เหมือนแบบพยายามอยากจะถ่ายทอดความรู้สึกผ่านทางเนื้อเพลงให้กับทุกๆคนนะครับเหมือนกับว่าคือถ้ามันมันมีหลายๆครั้งแหละที่เราทุกๆคนแบบต้องเหนื่อยแล้วก็แบบท้อแท้อะไรเงี้ยแต่ว่าทุกคนก็จะคอยอยู่ไม่ห่างก็คือคอยเติมความหวังให้กับพวกเราเรื่อยมานะครับผมก็อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าไม่มีทุกคนในวันนั้นก็คงไม่มีพวกเราในวันนี้ครับผมขอบคุณมากครับ
เอ๊ะไปไหนมาคุณโน้ตไปไหนมาจ๊ะ
เขาจะมา
ไปถอด
วิ่งไปเอาเสื้อให้น้อง
อ๋อไม่ได้แต่งหน้าเพิ่มเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งขำดีโถกำลังซีนซึ้งเลย
ครับ
เป็นไงครับสำหรับเพลงนี้ที่เราเลือกมาน้องๆพูดไปแล้วว่าความรู้สึกจากจากที่แบบไม่มีแฟนคลับในวันวันนั้นก็ไม่มีพวกเราในวันนี้ครับขอเชิญคุณโน้ตหน่อยครับผมวันนี้วันสุดท้ายแล้วขอบคุณ
ยังไม่วันสุดท้ายสิ
หมายถึงว่าวันสุดท้ายของมีตไงครับผมอ่า
อ่า
อ่ะครับผม
ก็จริงๆก็เอ่อขอบคุณทุกคนนะครับ ไม่ร้องแน่นอน
พี่โน้ตเป็นนักร้องนำไงฮะร้องนำวงปูนเนาะก็
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การสนับสนุนน้องจริงๆก็
บิวบิวบิวอ่ะต่อต่อต่อมาเร็ว
ไม่มีอะไรครับ ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆ ดีใจที่เรายังอยู่ด้วยกันตรงนี้ แล้วก็มีวันดีๆร่วมกันครับ ขอบคุณครับ
โอ้โหรีบตัดบทเลยนะน้ำตาเริ่มมาแล้วอ่ะอ่ะตัวผมเองนะครับก็อยากจะพวกเราคุยกันมาโดยตลอดนะครับว่าก่อนที่จะมีงานมีตงานนี้เราอยากจะทำอะไรให้กับแฟนคลับได้เห็นอยากทำอะไรให้กับแฟนคลับได้ดูอะไรอย่างเงี้ยครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะมันอาจจะไม่ใช่งานที่สมบูรณ์ที่สุดสำหรับงานแฟนมีตนะฮะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราตั้งใจมากที่สุดนะฮะอ่าหลายหลายคนอยากเข้าใจผิดว่ามันคือคอนเสิร์ตแต่เราก็ทำงานแฟนมีตให้เป็นเหมือนลักษณะงานคอนเสิร์ตเพื่อมอบความสุขให้กับทุกๆคนนะฮะก็ทุกคนเต็มที่มาให้เราโดยตลอดแล้วเราก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่พวกเราตั้งใจทำกันเต็มที่ในทุกๆอย่ ทุกโชว์นั้นนะครับ มันคือสิ่งที่เราอยากจะให้ทุกคนได้ได้ได้มีความสุขร่วมไปกับเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมเนาะทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็เกิดจากความสนับสนุนของทุกคนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในวันข้างหน้านะฮะผมไม่รู้ว่าเราจะจะอยู่ตรงนี้กันอีกนานแค่ไหนเพราะเอาตามสัจธรรมอะการทำงานในวงการบันเทิงหรือว่าการทำงานอะไรก็แล้วแต่มันไม่มีอะไรมั่นคงอยู่ถาวรได้ตลอดไปแต่สิ่งหนึ่งอ่ะที่เรายึดและผมจะบอกกับน้องๆอยู่เสมอนะครับว่าทำทุกวันให้เต็มที่และจริงใจนะครับผมในการทำงานขอให้เราได้มีความสุขอย่างเงี้ยครับผมพลังของความสุขของพวกเราและความจริงใจของพวกเรานี่แหละจะทำให้พวกเขาได้เห็นว่าเฮ้ยเรามีความตั้งใจแล้วเราจะอยู่นานมากน้อยแค่ไหนให้เป็นเรื่องของกาลเวลาขอแค่ว่าเราเต็มที่และจริงใจในสิ่งที่เราทำอยู่ครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับตั้งแต่วันแรกยันวันนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
ขอบคุณครับ
นะครับ
ขอเสริมอีกนิดนึงได้ไหมครับผม
อะไรนะครับ
ขอเสริมอีกนิดนึงได้ไหมครับ
ครับเชิญครับ
ด้านหน้ายังมีไส้อั่วอยู่นะครับผม
จังหวะได้จังหวะได้อีกแล้วอ่ะ
ยังมีไส้อั่วอยู่แล้วก็ยังมีเสื้ออีกนิดหน่อยนะครับ ใครสนใจก็ด้านหน้าได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ
จังหวะได้จังหวะได้อ่ะโอเคครับผมผมจะงานนี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีทีมงานเหล่านี้ครับผม